สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีตุล วันนี้โหรรีวิว 59 มาดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเห็นแล้วจะตอบกลับไปค่ะ เดี๋ยวมาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนกันก่อนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่พฤษภวันที่ 2 มิถุนายนเนาะ แล้วก็ดาวพุธย้ายเข้าสู่เมถุนวันที่ 19 กรกฎาคม ดาวเกตย้ายเข้าสู่เมถุนวันที่ 19 กรกฎาคม อาทิตย์ย้ายเข้าสู่กรกฎวันที่ 17 กรกฎาคม อังคารย้ายเข้าสู่กันวันที่ 27 กรกฎาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เมถุนวันที่ 27 กรกฎาคม พุธพักวันที่ 6 กรกฎาคมถึง 25 กรกฎาคม พุธหมุนวันที่ 25 กรกฎาคม ถึงวันที่ 1 สิงหาคม พฤหัสเสริฐ 6 พฤษภาคม ถึง 21 สิงหาคม เสาร์พักวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 15 พฤศจิกายน คนลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้ ดาวศุกร์ เข้ามรณะ ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับมรดกเนาะ ซึ่ง แล้วก็ อาจจะมีการเดินทางในจังหวัดใกล้ๆ หรือว่าไปค้างคืนแค่ คืนสองคืนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กลับบ้านเงี้ยนะคะ แล้วก็ อาจจะมี เรื่องการเจ็บไข้ไข้ป่วยที่บอกนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ กับอาการป่วยต่างๆนะคะ ซึ่งการเงินก็อาจจะใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายไปกับ เรื่อง อยากเขาเรียกอะไรนะ อยากได้อย่างเงี้ย เรื่อง ความสวยความงามนะคะ ได้นะคะ ซึ่ง การเงินนะคะ การเงินเดินหน้ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ยังมีอยู่นะ การเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แต่ว่าก็อาจจะคู่ครองนะคะ ให้การสนับสนุนเรื่องการเงิน ช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรือเราต้องไปช่วยเหลือเรื่องการเงินกับคู่ครอง แต่ว่า จริงๆแล้วว่าในเดือนนี้ คู่ครอง น่าจะได้โชคลาภจากคู่ครองเรื่องการเงินนะคะ เรื่องผลประโยชน์ต่างๆ เรื่องโชคลาภต่างๆนะคะ ดาวการงานเป็นดาวจันทร์เนาะ แล้วก็ ดาวจันทร์เดินปกตินะคะ เดินเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแต่ว่าในเรื่องการงานนั้นนะคะ ในเดือนนี้ผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมี เรื่องให้เข้ามาแก้ไขนะคะ ให้ช่วยแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่ก็ยังให้การสนับสนุนเจ้าชะตาอยู่นะคะ ซึ่งการงานนะคะ ก็จะมีการ ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะมีลาภผลเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องค่าคอมค่าคอมมิชชั่นหรือว่ารายได้กำไรที่มันดีขึ้นค่ะเรื่องการงานหรือว่ามีงานอื่นๆหรือว่างานเสริมต่างๆเนี่ยให้รายได้เจ้าชะตาดีกว่ารายได้ประจำนะคะ ส่วนเรื่อง ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ที่ไกลยังให้การช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่แม้จะไม่เต็มที่นะคะแต่ว่าการพูดการจาต้องระมัดระวังนะคะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้กับผู้ใหญ่นะคะหลังกลางเดือนไปแล้วนะคะ ซึ่งดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะทีนี้ปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะปัญหาที่ต้องแก้ไขหรือว่าอาจจะต้องแก้ไขเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่า เรื่องต่างๆที่เจ้าชะตาต้อง มาแก้ไขหรือว่าเรื่อง ในเดือนนี้เรื่องการงานก็มีส่วนที่เจ้าชะตาต้องเข้ามาแก้ไขเรื่องการงานด้วยนะคะ เรื่องคู่ครองก็บอกแล้วว่าคู่ครองของคนลัคนาราศีตุลนั้นนะคะก็ยังดีอยู่นะคะเดินหน้านะคะซึ่ง ดาวคู่ครองเขาก็เดินหน้าแล้วดาวคู่ค้าคู่สัญญาก็เดินหน้าแล้วนะคะเรื่องคู่ครองก็จะมีปัญหามันก็ไม่เยอะแล้วก็อาจคู่ครองให้การสนับสนุนหรือได้โชคลาภจากคู่ครองนะคะอาจจะเป็นเงินสิ่งของหรือว่าอะไรก็ได้นะคะหรือว่าเป็น โชคเสี่ยงโชคก็ได้นะคะมันเป็นได้หลายๆอย่างนะคะ วันที่คนลัคนาราศีตุลควรระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นวันที่15นะคะ16 17นะคะ20 21นะคะ แล้วก็ วันที่28 29นะคะของคนลัคนาราศีตุลก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ